เย็นยำค่ำแล้วฝูงกาก็แนวบินมา กลับรังพักกายากลับรังพักกายาจงเอาเยี่ยงกาหากิน ว่านในทาโหลเรื่องก็แต่
สวัสดีทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วที่บ้านต้นไม้นะ ใต้บ้านต้นไม้เรามา ทำอะไรกินกันแต่สำหรับวันนี้เราทำมาเรียบร้อยแล้วมีเมนูเอ่อซุปหน่อไม้ ทอดมันโบราณ ทอดมันโบราณนี่ใส่อะไรบ้างนะย่า
ใส่ปลาใส่เครื่องแกงเผ็ด ใส่มะพร้าวขูดและใส่ ไอ้แป้งมัน
แป้งมัน
แล้วไข่สองลูก
ไข่สองลูก
แล้วน้ำตาลด้วย
ไข่ไก่สองลูกนะแล้วก็น้ำตาลนี่ก็เป็นเอ่อทอดมันทอดมันแบบสมัยก่อนสมัยโบราณนะหลายๆคนอาจจะไม่ได้ ยังไม่เคยกินอะไรแบบนี้นะ แต่ตอนนี้เราทอดมาแล้วก็ทำอาหารมาเสร็จเกือบหมดแล้วเดี๋ยวมาหุงข้าวตรงนี้นะเพราะว่าฝนจะตกเราก็เลย ต้องทำมาก่อนแล้วก็มากินแถวนี้นะ เดี๋ยวไปชมวิธีการทำนิดหน่อยนะซึ่งได้ถ่ายไว้ให้ทุกคนได้รับชมกันไปดูกันเลยเดี๋ยวหุงข้าวก่อน
เช้าทิ้งร่างไปสิ้นออกไปหากินบินร้องกากา เย็นยำค่ำแล้วฝูงกาก็แนวบินมา กลับรังพักกายากลับรังพักกายาจงเอาเยี่ยงกาหากิน
อืม
ลูกน้อยเจ้านอนคอยอยู่ในรัง
อืม
จังเจ้าความสุข คิดถึงลูกอยู่ข้างหลัง ป่านนี้ลูกแก้วจะหิวแล้วหรือยัง เสียงลมผ่านผิวไม้ไผ่ เหมือนเพลงสวรรค์กล่อมใจจากจันเรไรจิงหรีดผสม ทุ่งหญ้าโคลนตมเป็นเทพสถานเป็นเหมือนวิมานบ้านนา สีแสงฉายพลั่งพรายประกายร้อนกล้า มีเคยหวั่นไหวอุรากระท่อมปลายนาก็ปลอดภัยกระท่อมปลายนาก็ปลอดภัย เดินทุ่ง มีไฟไว้ขี่หลังเย็นแล้วคืนยังบ้านนา แสนสุขสันต์ถึงบ้านอาบน้ำล้างหน้า ข้าวครัวหาข้าวหาปลาน้ำพริกปลาร้าแบ่งกินกันนั่งสูบใบตองนั่งพ่นฟันใช้ชิดจอมฝันนี่แหละสวรรค์บ้านนา
อืม
สีแสงฉายพรั่งพรายประกายร้อนกล้ามีเคยหวั่นไหวอุรากระท่อมปลายนาก็ปลอดภัยกระท่อมปลายนาก็ปลอดภัย เดินทุ่ง มีไฟไว้ขี่หลัง เย็นแล้วคืนยังบ้านนา แสนสุขสันต์ถึงบ้านอาบน้ำล้างหน้า ข้าวครัวหาข้าวหาปลาน้ำพริกปลาร้าแบ่งกินกัน สูบยาใบตองนั่งฟ้อนฟันใช้ชิดจอมฝันนี่แหละสวรรค์บ้านนา <laughs> พ่อก่อนว่ากินได้เปล่า
<laughs> มาปิ้ง แม่แม่ขอกินเลือดหน่อยวะ
โลนอนกลางคืนร้อนร้อยชายผัดละเมอ
ฮัลโหล
อย่าไม่ผัดไว้พอผัดซึ่งมันก็แน่นหมูแน่นไปเถอะมด ผัดได้ผักผักเดียวเดียว
ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะทุกคนแล้วก็ย่าง ลูกชิ้นปลา คล้ายๆทอดมันแต่ว่าอันนี้เอามาย่าง แย่นะ
อืม
ระเบิด <laughs> เปิดงานจุดผูเปิดงาน
เออ
<laughs>
ขู่ควนไว้ว่าอย่าเพิ่งตกก่อน
ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยนะ
ว่างโลกคำว่างนั้น เดี๋ยวนี้ไม่รู้ต้นอยู่พื้นเลยอย่าไม่รู้จักเลย ไม่แก่ขึ้นแล้วมันลั่น
ตอนนี้เราก็รอสมาชิกอีกคนหนึ่งนะ เพราะว่ากับข้าวของเราเสร็จหมดทุกอย่างแหละ เพราะว่าเราทำมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่กิน เมื่อกี้ก็ย่างทอดมันเพิ่มหน่อยนึงก็สุกแล้วนะ สำหรับคลิปนี้เราก็มา เอ่อกินอะไรที่ใต้บ้านต้นไม้เนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศแบบ จะได้บรรยากาศธรรมชาติสดชื่นสดชื่นหน่อยนึงนะทุกคน <laughs> เพราะว่าอากาศร้อนๆ ช่วงนี้ฝนก็เพิ่งตก มันก็อยู่ใต้ต้นไม้อะไรแบบนี้มันก็จะดีหน่อยนึงสำหรับคนที่ ทำงานหรือว่าอยู่ไกลๆ ต้องการเห็นสิ่งแวดล้อมที่มัน สบายตาสดชื่นธรรมชาติต้นไม้เขียวๆอย่างนี้ก็ สามารถรับชมคลิปของเราได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ My rungrang ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อได้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราก็ กินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันไปนะทุกคนระหว่างรอนี้ก็ กินลูกมุดไปก่อนนะเดี๋ยวพอเอ่อตอนช่วงกินเราอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบ เจาะลึกอะไรมากมายเดี๋ยวจะ อินเสิร์ตให้ดูว่า เร็ดอร่อยขนาดไหนนะมีซุปหน่อไม้ทอดมันแล้วก็ทอดมันย่างแล้วก็มีข้าวสวยนะทุกคน รอรับชมกันดูนะอีกอย่างนึงมีเพลงเพราะๆเพลงเก่าโบราณที่ทุกคนไม่เคยได้ยิน เลยนะเพราะว่า นี่ก็จะ สี่สิบแล้วก็ยังไม่เคยได้ยินเลยนั่นแหละเรารับฟังรับชมกันดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ My rungrang ด้วยนะ มันมีกี่อย่างลมหมดยาวอะ
มีหลายอย่างว่าหมวงหมดหมดหลายอย่างหมดข่าควาย
หมดพริก หมดพริกกันปะ
หมดพริก
หมดพริกกับมอน มองหมดเมื่อไหร่มะ
ไม่เหมือน
อืม
ใครเหมือนเข้าตรงเนี้ยอ๋อยายไปตัดกล้วยยายไปตัดกล้วยเสร็จแล้วถึงก็ตัดกล้วยนั่นยาเอาบ่มไว้แค่น้ำ
อืม
เสร็จแล้วถึงก็ยาไปมันกำลังกินกล้วยอยู่เล
<laughs>
ย
นอนอยู่ในในน้ำอ่ะ
นอนอยู่ในนั้นสบายแต่ว่ามันไม่ได้เห็นกลิ่นได้ชาบกลิ่นยาที่ยาไปทางนี้ลมไม่ได้พัดไปทางนู้นลมพัดไปทางนี้
อ่ะ
เสร็จแล้วถึงก็พอเห็นนอนอยู่พนันในยาก็วางห้ามทิ้ง
<laughs>
ลงมานั่นนี่ลงมานั่นนี่มาถึงก็ปิดตู้ครมมาถึงเนนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้อยู่ตรงไหนหนุ่งปลาตุ้งด้วยแม่เอ้ยกาดตั้งหลายแผล เลยแม่ย่างไร รู้ไม่เคยจนนั้น
เออบงเกิดจวนแล้วบนเขาอ่ะ
ถึงอีอีอีเถียวหนึ่ง ที่นั่นอย่าปลูตัวท่อนไว้ตัวใต้ดินนั่นเลย เสร็จแล้วถึงก็อย่าไป ไปท่อนแล้วที่ว่ามันแก่แล้วยังก็ห้าไปแล้วแล้วเพื่อว่าเจอกล้วยเจอไรไรตัดแต่ว่าไม่เจอมีในเที่ยวนี้
อืม
เจอหมูแล้ว <laughs> กินเรียงหน้ากระดานสี่ตัวทั้งแม่ทั้งเหลอ
อืม
กินพายอุทิศอุทิศ ยาก็ไม่วิ่งยับอยู่กับใต้ต้นไม้เลย
อืม
และซึ่งมันก็ไม่ไม่ได้นั้นคุดเพลิน
ขึ้นแล้ววะ รถเครื่องงานพาไปกับแต่รถเครื่อง รถเครื่องไม่ปลื้มตั้งแต่เช้าไปรถยนต์นะ ซึ่งรอของมันไม่ดีอะ
รอรถยนต์น่ะ
เออซึ่งทางมันลื่นนะแม่ฝนตกอ่ะ
อืม
ถึงเอาคนวะ จะติดไหมวะ แต่เช้า ซึ่งแต่คืน มันก็อายเลย
อืม
ทีหลังก็ ลงกับเธอตรงไอ้กันนี่แม่เธอตรงนี้เธอ ส่วนพี่เจ๊ไม่ถึงลงเธอตรงนี้ก็จะถึงบ้านเราเนี่ย
เออ เออ
หมอไม่รู้ผันพลื้อน้องเอ้ย
นับขึ้นแต่ทั่วนึงไม่ไหวเลย
นั่นยักคนเดียวแม่
เออนับเอิญเดี๋ยววันที่เดี๋ยวเขาได้แต่ก็ได้กัน
ทำบัน ยก ยกสองรอบสามรอบแม่นั้น